ถ้าใครชอบนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์นะครับ แนะนำตรงนี้เลย นะครับ วัดอินทรวรมหาวิหาร นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ด้านใน มาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่รู้เปิดปิดกี่โมงนะนี่ไง เปิด6 โมงครึ่งปิด5 โมงครึ่ง
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนจะเยอะนิดนึง แนะนำให้มาวันธรรมดา นะครับ ดูบรรยากาศด้านในนะครับ รอบๆบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็คนก็จะมานั่งสมาธิกัน เขามีที่รองให้ มีเสียงสวดมนต์ มีบรรยากาศต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีบทสวดให้ด้วย นะครับ เข้ามานั่งได้จะนั่ง 5 นาที 10 นาทีก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยจะค่อนข้าง มีการรีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงวัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินระวังนิดนึง นะครับนี่ผมถ่ายมาให้ดูนิดนึง เพราะว่าวันนี้ผมจะมาปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ที่วัดนี้นะครับ วัดอินทรวรมหาวิหารมีทำบุญลงศพด้วยนะครับ ใครสนใจลองมาดูได้นะครับ กี่บาทก็ได้นะ
หรือว่าใครอยากจะมาวิปัสสนากรรมฐานแบบผมก็ได้ นะครับบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับ จะอยู่ตรงอาคารปฏิบัติธรรมด้านนอก นะครับ ต้องออกไปนอกวัดนิดนึงแล้วเลี้ยวซ้ายอยู่ติดกับเยื้องเซเว่น นะครับ อันนี้ก็ ทุกวันอาทิตย์
ออกมาด้านนอกวัดนะครับ อยู่ซ้ายมือซอยนี้เลยนะครับ ตึกด้านขวาด้านนี้ที่เขียนว่าอาคารปฏิบัติธรรมใครมาไม่ถูก เข้าไปในวัดแล้วก็ถามพระในวัดก็ได้ นะครับ มีที่จอดรถทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่คือเสียบตรงไหนได้หมดเลย รถยนต์ก็เหลือเฟือนะครับ คนไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวรีวิวให้ดูละกันสำหรับใครที่ชอบแบบว่า ไปเช้าเย็นกลับไม่ใช่ไปบ่ายเย็นกลับ อันนี้คือเร็วมากประมาณวันละ 5 ชั่วโมงนะครับ ปฏิบัติธรรมสั้นๆ เหมาะสำหรับมือใหม่ นะครับ เข้ามาก็รองเท้าวางไว้ข้างหน้าก็ได้วางไว้ข้างในกล่องสีเหลือง หรือว่าเข้าลิฟต์ก็ได้กดเลข 5 เลยก็ได้ หรือว่าจะเดินขึ้นบันไดก็ได้ ง่ายไหมครับ ลองดูนะครับ ใครสายเดินนะฮะเข้าชั้น 5 เสร็จปุ๊บออกทางซ้าย ห้องอยู่ทางขวาเห็นไหมครับนี่เห็นไหมก็จะมีน้ำอยู่ขวามือที่เรามาบริจาคกันเห็นไหมฮะหรือว่าใครที่ขึ้นบันไดมาก็จะเห็นพอดีเลย นะครับ ห้องอยู่ทางซ้ายก็เข้าไปก็จะเจอผู้ปฏิบัติธรรมนั่งก่อน อันนี้คือก่อนถึงบ่ายนะครับ จะลงชื่อตรงนี้ไม่ลงก็ได้นะครับ คือเขาให้เขียนชื่อเฉยๆเขาจะได้นับดูว่ามีกี่คน หยิบหนังสือนะครับ แล้วก็ไปหยิบ แผ่นเบาะรองสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ หรือว่าดูที่พื้นที่ก็ได้ว่ามีตรงไหนว่างไหมเราก็ไปนั่งได้เลย เพราะว่าพี่ๆเขาก็จะปูให้เราหรอปูรอเรา เราก็ไปนั่งแล้วก็เปิดไปนั่งได้เลย นะครับ ไม่ต้องคุยไม่ต้องทำอะไรก็สามารถหยิบน้ำก็ได้ จะหยิบน้ำปานะก็ได้ นะครับ แล้วก็ใครอยากทำบุญก็ไปทำบุญข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะโอนก็ได้ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆ ปฏิบัติง่าย ๆนะครับ รอหลวงพี่มาหลวงพี่ก็จะมาประมาณ 4-5 รูป นะครับ ก็จะสวดมนต์ก่อน นะครับ แล้วก็ฟังธรรม นะครับ แล้วก็ปฏิบัตินั่งกรรมฐาน แล้วก็เดินจงกรมนะครับ ใส่ชุดอะไรมาก็ได้นะ เห็นพี่ไหมใส่เกงยีนมาก็ได้ หรือจะใส่สีนี้ก็ได้ จริงๆเขาไม่ได้บังคับเลย นะครับ แล้วแต่แหละแต่ถ้ามีชุดปฏิบัติธรรมสีขาวก็จะกลมกลืนกันนิดนึง นะครับอันนี้คือพระอาจารย์เริ่มมาละ นะครับนี่คือบรรยากาศคร่าวๆผมถ่ายให้ดู นะครับก็จริงๆปฏิบัติจริงๆประมาณ3ชั่วโมงนะครับชั่วโมงแรกก็จะสวดมนต์ชั่วโมงสุดท้ายก็จะฟังธรรมอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองมาดูนะครับอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหมอยู่ใกล้ๆกับตัววัดแต่เป็นอาคารที่สร้างมาปฏิบัติธรรมด้านนอกนะครับเวลาจะเข้าห้องน้ำก็ลงมาชั้น4นะครับห้องน้ำมีทุกชั้นตั้งแต่ชั้น4ลงมาเห็นไหมครับ ผู้หญิงอยู่ขวาผู้ชายอยู่ซ้ายนะผมชอบนะคนส่วนมากเขาใส่ชุดทำงานมาแล้วเขาก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้เลย นะครับห้องน้ำโอเคโล่งมากนะครับบรรยากาศดีก็คนก็ประมาณหนึ่งนะประมาณสัก 20-30 คนได้นะครับนี่คือถ่ายมาคร่าวๆเลยแนะนำมือใหม่นะครับจะโง่นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนอนให้ดีนะครับใครอยากทำบุญอาหารเช้าอาหารกลางวันได้เลยอยู่ชั้นล่างเอาแค่นี้นะครับถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับหวังว่าจะมาปฏิบัติธรรมกันนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่โกดังลับนะครับบ้านพี่พา นะครับจะมาให้พี่พาเล็มผมให้หน่อย เล็มนิดนึงเล็มนิดนึงขอบๆเนี่ยขอบๆที่ตัดผม ดู 3-4 ชั้นโกดังลับ นี่ใครมานี่ใครมา
ได้ ได้
น่ารักเลย
อ่ะเกียร์อุ้มน้องไปเล่นอยู่ข้างบนเดี๋ยว
อันนี้คือย้อนเวลากลับไปตอนเช้านะครับก่อนผมจะไปปฏิบัติธรรมผมก็แวะมาหาพี่พานิดนึงเห็นพี่ตั้มเนี่ยชอบมาตัดผมบ้านแกผมก็เลยอยากรู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า นะครับก็เลยลองมาดูไม่เคยมาเนี่ยมาครั้งแรกนะครับเนี่ยนี่คือบรรยากาศคร่าวๆเลยเนี่ยนี่คือชุดตอนที่ออกกำลังกายเสร็จนะครับเนี่ยน้ำไม่อาบเลยหัวมันๆเนี่ยครับพี่พาบอกว่า
โอเค
เดี๋ยวเล็มให้เล็มให้ผมก็ตั้งใจแบบให้แกมาแต่งขอบๆนิดนึง นะครับเพราะว่าผมเริ่มยาวละนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดจะตัดอะไรเลยก็เลยปล่อยให้รกๆไปเลยแกบอกเดี๋ยวตัดให้แกตัดดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยดูดิอุปกรณ์เหมือนมืออาชีพเลยอ่ะแกไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะครับเนี่ยแต่อุปกรณ์ครบมากมีที่รองด้วยมีหวีมีแบตเตอรี่ต้อง 2-3 อัน มีเบอร์เต็มไปหมดเลยตัดที่บ้านผมโอ้โหน่ารักผมก็เลย เอาหัวผมเนี่ย มาให้แกทดลองหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ตัดผิดก็ได้ไม่ว่ากันตัดผิดเดี๋ยวมันก็ยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมาลองหัวผมได้เลยคือปกติเวลาผมตัดผมเนี่ยผมชอบลองร้านใหม่ๆลองไปเรื่อยอ่ะก็คือตัดราคาไม่เคยเกิน100ตัดแบบ70 80 100แถวเนี้ยอุดหนุนแบบพ่อค้ารายย่อยอ่ะ อุดหนุนไปเรื่อยบางทีก็เสียใจเหมือนกันนะบางทีก็ตัดไม่ดีถ้าเจอร้านไหนดีแล้วก็จะไปตัดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้จะตัดประมาณร้านอยู่หน้าคอนโด120 บาทก็ตัดไปเฟดไปอย่างเงี้ยถ้าเฟด120ตัดธรรมดาก็100นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับทรงผมมากมายวันนี้ก็เลยมาเป็น ทดลองให้แกทดลองดูครั้งแรกแกตัดดีกว่าที่คิดนะครับนี่คือแกเล็มก่อนแล้วแกก็แต่งตอนแรกผมคิดว่าแค่นี้เสร็จละผมจะกลับละ คือผมแบบขำๆเลยประมาณแบบ2 นาทีก็ได้อะไรเงี้ยแกตัดให้ผมชวนคุยเกือบชั่วโมงเลยนะ โอ้โหอารมณ์เหมือนแบบว่า มาเจอกันดูดิมีที่หนีบผมด้วยทุกคนดูดิมีหนีบด้วยอ่ะก็คือผมข้างบนมันยาวถูกไหมผมบอกว่าข้างบนไม่ต้องตัดเลยพี่แต่งข้างล่างก็พอ ออกมาดูดีกว่าที่คิดเนี่ยนี่คือผมถ่ายให้ดู นะครับแกจริงจังมากๆเลยโอ้โหแก ตั้งใจแล้วก็ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้วิ่งกันก็เลยคิดถึงอ่ะก็เลยมาหาอันนี้คือสภาพก่อนตัด นะครับโทรมนิดนึงนะไม่ต้องดูเยอะเห็นไหม ข้างล่างมันก็จะมีจะงอยจะงอยอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะก็เลยให้แกแต่งให้หน่อยนะครับคือให้แกถ่าย before รอบนึงแล้วผมก็เอียงคอนิดนึงโอเครอบ2ตัดเสร็จละดู นะครับโอ้โหขาวเลยอ่ะ สั้นกว่าที่ผมคิดไว้นะเนี่ย นะฮะก็คือดีเกินอ่ะผมคิดว่าจะตัดนิดเดียวนะครับดีเกินไปก็คือขอบคุณมากๆเลยนะครับเอียงคอนิดนึงโอเค นะครับแล้วผมก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปตากผ้า นะครับแล้วก็กินข้าวนิดนึงนะครับซื้อข้างทางเลยไข่พะโล้3ลูกข้าว1 35 บาท แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเหมือนในคลิปที่ผมถ่ายให้ดูการเริ่มต้นครั้งแรกมันมักจะยากเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ่ายให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นใครไม่เคยมาก็มาตามผมเลย ไม่ต้องลงทะเบียนมาถึงก็ขึ้นลิฟต์ชั้น5เจอเลยปฏิบัติธรรมได้เลย